คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรทำตาม
เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับนะมาอยู่กับ Aztec กันอีกแล้ว มาอยู่ Aztec อีกแล้วนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับนะสาวถ้ำของเราเดี๋ยวขอปรับตัวละครกันสักครู่นะผมนะว่าใหญ่เกินไปนะครับนะยังไงก็สวัสดีด้วยนะอยู่กับไซย่านะวันนี้ผมมาเล่นกับเกมสาวถ้ำนะเดี๋ยวขอ bet 10 บาทแล้วกันนะวันนี้เล่นกันขำๆแล้วกันนะ 3,000 นะท่านผู้ชมครับนะยังไงก็เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับนะ โอ้โหเจ็บคอเฉยเลย โอเคม่วงมา ม่วงไม่มาไม่เป็นไรม่วงมาแถวแรกว่ะ เดี๋ยวปั่น10 บาทนะท่านผู้ชมครับนะเราไหลกันยาวๆครับเขียวมาหรือเปล่าแถวแรกไม่มาไม่เป็นไร สำหรับตัวสาวถ้ำเรานี่ก็ นะท่านผู้ชมครับนะเกมยอดฮิตของเรา ยังไงก็สำหรับใครที่ติดตามนะผมนะตอนนี้ผมมีไลฟ์ TikTok นะไปอยู่ใน TikTok กันหมดแล้วใครที่อยากติดตามผมก็ไปติดตามกันได้นะสำหรับช่องทางการติดตามผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วกันนะ สำหรับช่องทางนี้ก็จะมีโปรแจกโปรโมชั่นแจกเงินแจกรางวัลอะไรต่างๆนานานะยังไงก็ไปติดตามกันได้ ตอนนี้มาสาวถ้ำเดี๋ยวเราสัก กี่หมุนนี้ครับ เดี๋ยวจัดสัก อุ้ย scatter เกือบเข้าเดี๋ยวจัดสัก50หมุนก่อนแล้วกันก่อนที่เราจะไปซื้อ free spin กันนะเดี๋ยวนี้3 ทุน 3,000 ไม่รู้จะแตกหรือเปล่าเอากันดูกันก่อนแล้วกันนะผู้ชมครับนะ ไป ไหลกันไปครับไหลกันไป30หมุนครับ ยาวๆไปเลยครับนะ ยังไงใครที่เป็นสายเติมสายโอ้โหสายกิจกรรมนะมาร่วมกิจกรรมกันได้นะอยู่ใน TikTok นะผู้ชมครับนะ ยาวๆกันไปครับนะเดี๋ยวผมจะ โปรโมทนะโปรโมทช่วงนี้น่าจะโปรโมท อยู่ใน Facebook นะใครที่ติดตามก็ยังไงก็ ไปตามกันด้วยนะท่านผู้ชมครับนะคนที่ติดตามกับผมนะอยู่ใน Facebook นะครับนะ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะตอนนี้ก็เริ่มย้ายไปแล้วจาก YouTube ผมก็ทำอยู่นะผมนะแต่วันเว้นวันนะสำหรับ TikTok ก็เรามีกิจกรรมทำกันทุกวันนะก็จะมีทีมงานมีโอ้หลายช่องอยู่เหมือนกันนะใครที่สนใจยังไงก็ไปติดตามกันได้ <laughs> ตอนนี้สาวท่ามมาดูกันก่อนดีกว่าเหลือ10หมุนสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะ โยกกันนะ โยกไปซื้อ free spin กันนะ3ไม้ได้มั้ง ได้หลายไม้อยู่แดงไอ้แดงไอ้แดงมันเป็นนักสู้แต่มันหายไปแล้ววะ หมดเลยครับท่านผู้ชมครับ ไป มา500กันก่อนเลย จัดไปครับ5 scatter ว่ะ12หมุน สาวถ้ำดูกันหน่อยแล้วกัน นะ ขอแรงๆขอเอาหน่อยแล้วกันนะสาวถ้ำนะท่านผู้ชมครับนะวันนี้เราอยู่กับเว็บ ไม่บอกครับผมนะเว็บอะไรนะอยู่กับ XO นะผมนะ ไม่ใช่ อยู่กับ Easy Slot นะครับนะ ไปครับเคโอ้โหไม่เข้า ไม่เข้าครับไม่เข้าเจมาไม่เข้าอีกโอ้คูณ8เองเลย5หมุนครับท่านผู้ชมครับสงสัยได้ทบไม้พันว่ะ ผมว่าผมได้ทบไม้พันว่ะท่านผู้ชมครับ120 บาทมาแล้ว ได้แค่เนี้ย3หมุนสุดท้ายกับคูณ10นะ2หมุน หลายก่อน โอ้โห ได้มา90 บาทได้มา250นะครึ่งเดียว ได้มาครึ่งเดียวเองครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขอทบอีกไม้นะไม้ถัดไปเดี๋ยวเราจัดหนักกัน ไม้1,500ไป ดูหน่อยแล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะสาวถ้ำแอสเต็กของเรา มาครับไม้1,500เดี๋ยววันนี้เราซื้อ3ไม้นะไปกันไวๆครับท่านผู้ชมครับนะ มาทดลองกับช่วงบ่ายๆหน่อยแล้วกันนะสำหรับสาวถ้ำของเรา โอ้โห3ไม้ไปแล้วไม่มีคูณไหลมาเลย เอ้ย เจมาแถวแรก สวย ไปก่อนไปก่อนไปก่อน คูณ6เองครับและเหลืออีก4หมุนว่ะท่านผู้ชมครับ น่าจะหยาบวิน ก็ยังไม่ได้ มา396แล้วท่านผู้ชม3หมุนสุดท้ายครับ โอ้โหดูเขาทำดิ เฮ้ย1หมุนสุดท้าย อะไรครับเนี่ย438 บาทครับท่านผู้ชมครับ มา สุดท้ายแล้วล่ะ รอบนี้ไม้สุดท้ายแล้วไอ้เหี้ยถ้ามันไม่ได้จริงๆก็แตกครับแล้ว 3,000 แล้วก็หายไปว่ะท่านผู้ชม เราได้มาหลายคลิปแล้วนะคลิปนี้มันจะกินยังไงก็ไม่กินว่ะท่านผู้ชมนะ 3,000 โอ้โห ดูกันครับผมนะท่านผู้ชมครับนะมีได้ก็ต้องมีเสียแล้ว น้ำเงินมาแถวแรก ต้องมาแล้วล่ะครับ เอ้ยน้ำเงิน แบบนี้ดิ1,080 บาท เอาดิครับผมมาเรียบร้อยแล้ว 1,602 บาทครับนะได้คืนแล้วว่ะเฮ้ย เอาวะ จังหวะมันมามันก็มานะท่านผู้ชมครับนะอย่าไปรีบร้อนอย่าไปกดดันนะ ใครเล่นสล็อตกดดันนี่ก็คือหมดตัวนะท่านผู้ชมครับ อยู่ที่ดวงด้วย 3หมุนสุดท้าย เอายังไง ตัวทองแม่งขัดลาบว่ะท่านผู้ชมครับไม้สุดท้าย โอเค มาตัวเดียวเองเข้า scatter อยู่แล้ว ได้มา 1,740 ครับท่านผู้ชมครับ มา 1,440 นี่เดี๋ยวเรา bet กัน80หมุนนะ ดูกันดีกว่าเผื่อเข้า free spin แล้วเข้าไปแตกอีกรอบนึงก็ถือว่าดีนะท่านผู้ชม เอาละหา free spin กันดีกว่าแต่ถ้าไม่ได้ยังไงก็กราบอภัยกันด้วยแล้วกันนะเพราะว่าเราได้กับเขามาเยอะแล้ว มันจะกินก็ไม่แปลกหรอก ไป ปีนมาครับผมนะโอเค32 A แถว3ครับ ถ้า A มานะแถว3ไม่มานะไม่เป็นไร70หมุนสุดท้ายแล้วกันนะสำหรับวันนี้ส่งท้ายนะท่านผู้ชมครับนะยังไงเราก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรามานะท่านผู้ชมครับ256 บาทว่ะ สวย A แถว3โอ้โห240มาต่อ เฮ้ย A แถวแรกทำไมไม่เข้าวะได้มา600-500นะผมนะขึ้น 2,000 แล้ว ว้าว178นอกว่ะไหลนอกว่ะท่านผู้ชมครับ ไหลนอกไหลนอก ไหลนอกถือว่าสวยนะวันนี้ จาก 3,300 ครับโอ้576ครับมาแตกอีกรอบแล้ว มาครับผมจังหวะดีจังหวะดี จังหวะดีจะขึ้นเท่าทุนว่ะท่านผู้ชม50หมุนสุดท้ายนะถ้าผมจะไม่ซื้อต่อแล้ว50หมุนสุดท้ายจะเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดันคลิปหน้ากันต่อนะสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ลาเท่านี้แหละ50หมุนสุดท้ายครับ ดูกันครับนะเป็นกำลังใจกัน40หมุนสุดท้ายมันต้องมีแตกมีเข้าบ้างแหละท่านผู้ชมครับนะ มีได้มีเสียนะ มา โอ้ไอแดงมันเป็นนักสู้อ่ะ10มาครับ A แถวแรก แต่10ได้มาก่อนครับ เฮ้ยถ้าเข้าเมื่อกี้ก็รันได้ต่อนะ500กูหายไปแล้วไอ้เหี้ยแป๊บเดียวเอง เอาละ30หมุนสุดท้ายครับลุ้นกันไปท่านผู้ชม วินกิน วินโอ้ไม่ได้อีก ฮอช เอาละครับ 1,500 สุดท้ายแล้วว่ะท่านผู้ชมครับ จะขึ้นก็ขึ้นนะจะลงแม่งก็ลงไวเหลือเกินว่ะเกมนี้ เคต่อได้ครับ ไปครับ ไปต่อได้ไหมไม่ได้ครับ94เองว่ะจังหวะ scatter เราไม่น่าจะมาแล้วว่ะท่านผู้ชมครับผมไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่านะลุ้นกันนะ เคมาแถว2อ๋อ แย่เลยครับ งานแย่เลยครับงานนี้ท่านผู้ชมครับ สงสัยได้หมดตูดว่ะ หมดตูดแน่เลยว่ะ มาครับสุดท้ายของเราครับท่านผู้ชมครับ20แล้วกันนะ 1,000 สุดท้าย ไป ลุ้นกันครับ4 scatter 4 scatter ครับผมนะท่านผู้ชมมาครับ เริ่ม run กันเลยแล้วกันนะ ไม้แรกก็ไปแล้ว ไม้2ก็ไปแล้วไม้3ครับไม้4โอเค ไหลได้ไหม เอาครับคะกันอีกแล้วครับ คะเป็นขี้เลยครับ คะเป็นขี้เลยครับ ไปกันต่อครับผม3หมุนสุดท้ายครับเรียบร้อยแดก เรียบร้อยแล้ว มันแดกเรียบร้อยแล้วเอมาไหมมาต่อว่ะเฮ้ย มาต่อ410สวย42นะไหลต่อครับ ไหลก่อนไหลก่อน โอ้โห 16คูณ16ว่ะ คูณ16ว่ะ มาครับ840มาแล้วเหลืออีก2หมุนครับ2หมุนสุดท้ายครับแล้วดูกันนะ แตกไหม ไม้สุดท้ายครับ เฮ้ยเค เอมาทำไมอ่ะโอ้ขาดทุน 4,000 ไอ้ขาดทุน40 บาท แต่ตอนนี้ขาดทุน 2,000 เนี่ยท่านผู้ชมครับนะอย่าไปซีเรียส อ่ะจัดกันมันก็ต้องจัดให้หมดเลยวะใช่ไหมโอ้ย450เองเหรอ เอาให้สุดแล้วอยู่ที่จุดที่ scatter เข้าท่านผู้ชมครับ30หมุนสุดท้าย ได้ไหมแตกไหม120ดูเขาทำนะ bet 30มันต้องมาแล้วล่ะ 2,000 อ่ะ ต้องเข้าแล้วล่ะ โอ้54 บาทว่ะ ยังไหลอยู่ไหมไม่ไหลนะไม่ไหลนะ ไปแล้วครับยามนี้ แตก แตกไหม โอ้แตก แตก มาแตก แตก500สุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ อีกไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะไปกันแล้ว มันจะแตกแล้วครับ เอ้ยเขียวเขียวตัวแรก โอ้ไม่ได้วะเฮ้ย โอ้ my god my goodness มาครับผมมาท่านผู้ชมครับในที่สุดก็เข้าว่า bet 3 bet 30เข้าเรียบร้อยแล้วแล้วไหลแล้วครับท่านผู้ชม เอ้ย288 10มา เฮ้ย432มาแล้วท่านผู้ชมเฮีย น้ำเงินแถวแรกมานะ มาครับไม้แรก852 บาท852 บาทว่ะ โอเค180ไหลก่อนไหลก่อน8หมุนสุดท้ายครับมีฮึดสู้ก่อนงานนี้มีฮึดสู้ว่ะ <laughs> ดูกันครับผมท่านผู้ชมอู้ยเสียดาย โอเคเอเข้าแจ็ค เสียดายว่ะคูณ16มาแล้ว เหลือ5หมุนครับ5หมุนสุดท้าย โอ้โห น้ำเงิน เค ได้วะ โอเคพอแล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะเนี่ยจังหวะดี 1,300 เนี่ยขาดทุน มา 1,200 ครับใช่ไหมถือว่าดีนะยังไงก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมครับนะเราลากันไปก่อนนะท่านผู้ชมครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยใครที่รับข่าวสารยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันใน Facebook แล้วกันเจอกันนะครับผมนะท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ